นะก็จะนำเสนอเรื่องของการทำทานตะเวนนะคะ ซึ่งตรงนี้มีหลายรูปแบบนะคะ วิธีการทำเราจะใช้อุปกรณ์นะคะ สิ่งแรกคือจะต้องมีไม้หนึ่งคู่ ไม้หนึ่งคู่นี้อาจจะให้นักเรียนหาไม้เป็นลักษณะไม้ละไม้ลูกชิ้นก็ได้หรือไม้ตะเกียบก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่สองคือเรื่องของไหมพรมนะคะ สีไหมพรมนั้นนักเรียนสามารถเลือกเอาเองความความชอบใจนะคะ มาดูเริ่มต้นเลยค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนั้นจับไม้ประกบคู่กันนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนำไหมพรมนะคะ ที่สีที่ที่ตัวเองต้องการ ไปวางไว้ที่ตรงกึ่งกลางของไม้ โดยการที่จะปล่อยหางนิดนึงเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ม้วนทับไปนะคะ ทับไปประมาณสักสี่ห้าครั้ง เพื่อเป็นการล็อกไม้ พอม้วนไปเรียบร้อยเสร็จแล้วนักเรียนก็บิดไม้เลยค่ะลูก บิดไม้นะ พอเราบิดไม้เสร็จแล้วให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้พยายามล็อกไม้เข้าไว้นะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อคะ เราล็อกเลยค่ะ นะเราล็อกโดยการไม้ให้เป็นไม้กางเขนนะคะนะคะ ม้วนทับไปประมาณสักสองสามครั้งอ่ะพอได้ล็อกเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไป ให้ได้อ่าให้ไหมพรมที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะลูกไหมพรมที่อยู่ด้านล่าง ให้พันตัวเองหนึ่งรอบ พอพันตัวเองหนึ่งรอบเสร็จแล้วข้ามไปไม้ที่สอง พอข้ามมาไม้ที่สองก็ไหมคะ พันตัวเองอีกหนึ่งรอบ นักเรียนสังเกตมือครูเห็นไหมคะ ครูจะจับไม้ล็อกอยู่เสมอเพื่ออะไร เพื่อให้มันกลางให้เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยม ถ้านักเรียนไม่เอามือล็อกไว้ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยม ด้านต่างๆนะคะ มันจะไม่ตรงกันนะคะ พยายามล็อกไม้ไว้ลูก จับไม้ให้แน่น เสร็จแล้วก็ล็อกตัวเอง อ่ะเสร็จแล้วไหมคะ หมุนเชือก หมุนเชือกนะคะมัดตัวเองหนึ่งครั้ง แล้วก็ข้ามมา ข้ามมานะคะ หมุนรอบตัวเองหนึ่งครั้งแล้วข้ามมา นักเรียนทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งทำมาถึงในลักษณะแบบนี้แล้ว นักเรียนจะต้องจัดให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มันจะออกเป็นลักษณะตรงกลางสี่เหลี่ยม พอทำไปเรื่อยมาถึงสี่เหลี่ยม ตอนนี้นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนสีตามความชอบใจนะคะ ทราบไม่ทราบได้ไหมคะ ได้ได้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาทำพร้อมกัน ถ้าใครสงสัยอะไรมาถามคุณครูได้ค่ะ